สวัสดีครับน้านักตกปลากดทุกท่านนะครับ ทั้ง มือฉมังและก็ มือใหม่นะครับ โดยเฉพาะ ลูกค้าเหยื่อตกปลากดเซียนดงนะครับ อาจจะสงสัยว่าซื้อเหยื่อไป ทำไมเหยื่อตกปลากดเซียนดงเนี่ย ทำไม เนื้อเหยื่อ เป็น ไม่เหนียวมากเป็นเหลวๆนะครับ จะบอกวิธีการ พันเหยื่อนะครับ โดยส่วนตัวของผมที่ผมเล่นมาตลอด การพันเหยื่อการเล่นผมไม่ได้ใช้มือจับ ผมจะใช้ไม้พันแทน นี่ครับชุดนี่คือชุดผมเล่นจริงๆนะครับเนี่ยกล้องซูมมาดูครับนี่คัน เป็นคัน UL ครับ เล่นฝายใหญ่ผมจะเล่นคันเท่านี้ แต่ถ้าเล่นฝายเล็กลงมาผมก็จะเล่นคันเล็กลงมาอีก นะครับ นี่ชุดผมเล่นนี่สายหน้าครับชุดสายหน้า สายหน้าสั้นๆครับไม่เกินประมาณคืบหนึ่ง คืบกว่าๆนะครับไม่เกิน2คืบ ประมาณ15เซนนะครับตัวเบ็ด2ดวงนะครับ ยักษ์ตัวเบ็ด2ตัว แล้วก็ตะกัวลูกหมุน ก็เป็น ลูกเล็กๆครับ อันนี้10กรัม เพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงหน่อยผมจะเล่น10กรัมถ้าเบาลงมาผมก็จะเล่น5กรัมถึง3กรัมนะครับ มาครับแล้วนะเดี๋ยวจะเสียเวลามาดูวิธีการพันเหยื่อเลยครับ นี่เป็นวิธีที่ใช้จริงๆนะครับใช้ตกเลยชุดนี้ก็ชุดจริงๆ ไม่ได้ชุดทดลองครับชุดจริงๆเดี๋ยวผมจะไปตกตอนนี่แหละสักพักผมก็จะออกหมายแล้ว นะครับ แล้วก็เปิดเหยื่อมาเลยเนี่ย เนื้อเหยื่อของ เซียนดงจะเป็นลักษณะนี้ครับ จะเป็นเหลวๆหน่อยแต่ว่าติดแน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะไม่ติดตัวเบ็ดนะครับเพราะว่าผมใช้เอง ผมทำเองใช้เองเหยื่อใช้กับเหยื่อขายก็ออกมาจากถังเดียวกันนะครับ นี่ครับ เวลาเราก็จับสายอย่างนี้ครับ เวลาปลาเข้าดีๆ มันจะเร็วหน่อยเร็วกว่ามือพันครับ ทิ้งเบ็ดลงเลยครับทิ้งเบ็ดลง ไม้ ทิ่ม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 เสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวไม่ถึง2วิ พร้อมตกนี่คือพร้อมตกเลยครับ ถ้าปลาเข้าเร็วๆปลาเข้า ถี่ๆจัดเนี่ยเราจะได้เปรียบคนอื่นเขาเพราะว่าเราเร็ว ปลดปลาลงถังแล้วก็ จิ้ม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 เหยื่อเนี้ย แล้วก็โยนเลยปลากินก็วัดเลยครับโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับนะใครที่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ สำหรับน้าไหนที่เก่งแล้วหรือระดับปรมาจารย์ระดับอาจารย์ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ